พ่อแม่ หลายคนเลยนะ อยากจะให้ลูกเนี่ย มีศาสนา ถ้าเกิดลูกเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีศาสนาไม่นับถือศาสนานี่ พ่อแม่นี่หลายคนจะเป็นทุกข์มากเลย อันนี้เพราะอะไรนะ เป็นเพราะ ส่วนใหญ่เนี่ย เชื่อว่าเนี่ย มีศาสนาก็คือมีคุณธรรม ถ้าไม่มีศาสนาก็แปลว่า ไม่มีธรรมะหรือไม่มีคุณธรรม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยไม่มีหรือไม่นับถือศาสนานี่พ่อแม่จะเป็นทุกข์มาก เพราะคิดว่าลูกเนี่ย อาจจะไม่มีคุณธรรมก็ได้ แต่ว่า ไอ้ความเชื่อว่าเนี่ยศาสนากับคุณธรรมเนี่ยไปด้วยกันนี่ มันก็อาจจะ ไม่ได้เป็นจริงอย่างนั้นก็ได้นะ หมายความว่า มีศาสนาแต่ว่า คุณธรรมบกพร่องหรือว่า ไม่มีน้ำใจไม่มีความเอื้อเฟื้อก็ได้นะ และนี่ก็คือสิ่งที่ มีการค้นพบนะจากการศึกษา การทดลอง เมื่อไม่กี่ปีมานี้เนี่ย ก็พบว่า เด็กที่มีศาสนาเนี่ย อาจจะมีน้ำใจน้อยกว่า เด็กที่ไม่ได้นับถือศาสนาก็ได้ อันนี้เขามีการศึกษานะ ทดลองกับเด็ก ห้าขวบถึงสิบสองขวบ จำนวนพันกว่าคนนะ ในประเทศหลายประเทศทีเดียวนะอเมริกาแคนาดา ตุรกีจอร์แดน แล้วก็จีนด้วยนะก็คือประมาณ สองสาม ทวีปนะ เด็กพันกว่าคนนี่ก็ ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็มาจากครอบครัวที่ นับถือศาสนาแล้วก็เคร่งศาสนาด้วย อีกครึ่งหนึ่งก็มาจากครอบครัวที่ไม่ได้นับถือศาสนา แล้วก็ให้เด็กทำกิจกรรมนะ ก็คือว่าเนี่ยเอา สติกเกอร์เนี่ยสวยๆเนี่ยประมาณ สามสิบอันเนี่ยให้เด็กแต่ละคนเลือกบอกว่าเลือกได้นะที่ชอบเนี่ย สิบอันนะ สติกเกอร์เนี่ยที่ชอบเนี่ย เลือกได้สิบอันเลย แล้วก็ที่เหลือก็จะ แบ่งให้เพื่อน ที่เหลือนี่ก็จะให้เพื่อนไปเลือก แต่คราวนี้พอเด็กเลือกได้สิบอันเนี่ยนะ ที่ชอบเนี่ย คนทดลองก็บอกว่าไม่มีเวลาแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องยุติเท่านี้ ไม่สามารถที่จะเอาสติ๊กเกอร์ อันอื่นเนี่ยที่เหลือนี่ไปให้เพื่อนๆเลือกได้ นั่นก็หมายความว่า เด็กคนอื่นเนี่ยในกลุ่มเนี่ยก็จะ ไม่ได้เลือกสติ๊กเกอร์เลย มีเด็กคนเดียวนะที่ได้เลือก แล้วเขาก็ดูว่าเด็กคนนั้นเนี่ย เมื่อเห็นเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้สติ๊กเกอร์เนี่ย เขาจะทำยังไง เขาจะแบ่งไหม แบ่งให้เพื่อน หรือว่า เก็บไว้คนเดียว แล้วก็เพราะว่า เด็กที่มาจากครอบครัวที่ นับถือศาสนา ซึ่งก็หมายความว่าเด็กนี่คงจะมีศาสนาด้วย ปรากฏว่าไม่ค่อยแบ่งนะ ในทางตรงข้ามเนี่ยเด็กที่มาจากครอบครัวที่เขาไม่ค่อยนับถือศาสนาหรือไม่มีศาสนาเลย ซึ่งก็หมายความว่าเป็นเด็กที่ พลอยไม่มีศาสนาหรือไม่นับถือศาสนาด้วย ปรากฏว่าแบ่งนะ แบ่งให้เพื่อน ที่ไม่ได้สติ๊กเกอร์ อันนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไม เด็กที่มีศาสนาหรือ มาจากครอบครัวที่เคร่งศาสนานี่ จึงไม่ค่อยมีน้ำใจเมื่อเทียบกับเด็กที่เขาไม่นับถือศาสนา หรือว่ามาจากครอบครัวที่ไม่ค่อยได้ สนใจศาสนาเท่าไหร่ ก็อธิบายอย่างนี้ว่าเนี่ย เด็กที่นับถือศาสนาเนี่ย เขาคิดว่าเขาเป็นคนดีแล้ว นะเขาสวดมนต์ หรือว่าเขามีความเชื่อ เกี่ยวกับศาสนาเช่นเชื่อพระเจ้า ก็เลยคิดว่าเนี่ยฉันมีศาสนาฉันก็เป็นคนดีแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยได้สนใจกับพฤติกรรม หรือการกระทำของตัวเองเท่าไหร่ ก็ฉันเป็นคนดีแล้วเนี่ยนะ งั้นทำอะไรไปมันก็ ก็ถือว่าดีทั้งนั้นแหละ ตรงข้ามกับเด็กที่เขาไม่มีศาสนาหรือไม่นับถือศาสนาเนี่ย เขาก็ มีความตระหนักว่าเนี่ย คนเรามันจะดีหรือไม่เนี่ย มันอยู่ที่การกระทำ นะถ้าทำดีเอื้อเฟื้อผู้เอื้อเฟื้อผู้อื่นนะ จึงจะเรียกว่าเป็นคนดี แต่ถ้าไม่มีน้ำใจนะเห็นแก่ตัวเอง อย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นคนที่ ยังไม่ดีเท่าไหร่ พูดง่ายคือว่า เด็กกลุ่มนึงเนี่ยเห็นว่าเนี่ย คนมีศาสนาคือคนดี แต่เด็กกลุ่มนึงบอกว่าเนี่ย ต้องทำดีนะถึงจะเป็นคนดีนะ อันนี้ก็เป็น ข้อสรุปนะของ คนที่เขาทำการทดลองนี้ว่า อันนี้คือเหตุผลหรือคำอธิบายว่าทำไม เด็กที่มีศาสนาหรือมาจากครอบครัวที่นับถือศาสนานี่ เขาจึงไม่ค่อยมีน้ำใจ บอกคิดว่าเขาเป็นคนดีอยู่แล้วนะเขาสวดมนต์ไหว้พระเขาไปวัด ฉันมีศาสนาเพราะว่า ฉันมีศาสนาฉันมีความเชื่อฉันไปวัดฉันก็เป็นคนดีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องทำอะไรกับคนอื่นนี่ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจนะว่า จะเป็นอย่างไรเพราะว่าเป็นคนดีแล้วเนี่ยนะ ทำอะไรมันก็ดีทั้งนั้นแหละ แต่ที่คนที่เขาไม่นับถือศาสนาเนี่ยเขาก็ ตระหนักว่าเนี่ย จะเป็นคนดีได้มันต้องทำดีมันต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต้องมีน้ำใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ และที่จริงถ้าเรามามองในเมืองไทยเนี่ยนะ เราก็อาจจะหลายคนก็จะเห็นอย่างนั้นนะว่าคนที่ เคร่งนะนับถือศาสนาไม่ใช่เฉพาะเด็กอย่างเดียวผู้ใหญ่ด้วย นะโดยเฉพาะประเภทที่ว่าเข้าวัดทำบุญบ่อยๆนี่ จำนวนไม่น้อยนี่ก็ไม่ค่อยมีน้ำใจเท่าไหร่ หรือว่าไม่ค่อยมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น อย่างเราสังเกตดูเนี่ยคนที่ ไปเป็นจิตอาสา ไปช่วยเหลือคนป่วย นะหรือไปช่วยเหลือคนแก่ คนชราหรือไปทำกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมเนี่ย ส่วนใหญ่นี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่เรียกว่านับถือศาสนาหรือเคร่งศาสนานะ คนเคร่งศาสนาไปไหนหมดนะก็ ส่วนมากก็เข้าวัดนะ ก็ไปทำบุญ นะ ไปถวายสังฆทาน หรือสวดมนต์บ่อยๆ แต่พอถึงเวลาที่จะ ช่วยเหลือผู้อื่นหรือช่วยเหลือส่วนรวมนี่ จะไม่ค่อยแข็งขันเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเนี่ยก็คิดว่า นะ การทำความดีคือการทำกับพระ นะการบำรุงวัด เรียกว่าการทำบุญ ก็ฉันทำบุญอยู่แล้วฉันทำดีอยู่แล้วนะ เรื่องเพราะนั้นเนี่ยการไปช่วยคนอื่นนี่ก็เลยไม่ค่อยใส่ใจ เลยคิดว่าเนี่ย ทำบุญกับพระนี่มันได้บุญมากกว่า ไปช่วยเหลือคนอื่นนะ ไปช่วยเหลือคนยากคนจนไปช่วยเหลือคนป่วยนี่มันได้บุญน้อยกว่าทำกับพระ แบบนี้ก็มีนะ เรียกเป็นเพราะว่าการสอนนะการสอน ให้คนการสอนศาสนาเนี่ย เราเป็นเน้นเรื่องการ ปลูกศรัทธา มีศรัทธาในพระรัตนตรัยหรือเป็นในเรื่องพิธีกรรมมาก สวดมนต์เข้าวัดทำบุญใส่บาตร แค่นี้พอแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการทำดีกับคนที่อยู่เหนือกว่าเรา ไม่ว่าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านี่ก็ถือว่าผู้ที่อยู่สูงกว่าเรา คิดว่าทำดีกับท่านเหล่านั้นเนี่ยก็ ก็พอแล้วเพราะจะได้อานิสงส์ แต่ถ้าทำดีกับคนที่ เท่ากับเรา อยู่ระนาบเดียวกับเราอยู่ระดับเดียวกับเราหรือต่ำกว่าเรา นะ มันได้บุญน้อยกว่านะ หรือว่าได้อานิสงส์น้อยกว่าอันนี้ก็มีความเป็นความเชื่อ ในหมู่ชาวพุทธจำนวนมากที่ นะเรียกว่า เคร่งนะหรือว่าสายวัดนะ เพราะฉะนั้นการที่จะใส่ใจกับการช่วยเหลือผู้อื่นหรือแม้กระทั่งการ ช่วยเหลือส่วนรวมหรือการใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมก็น้อยลงอย่างที่พูดเมื่อ สองสาม วันก่อนว่าเนี่ย ในอเมริกานี่คนที่เคร่งศาสนานี่จะไม่ค่อยสนใจเรื่องปัญหาโลกร้อนเท่าไหร่ ซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะคนนับถือคริสต์นะคนนับถือพุทธก็คงคล้ายๆกัน เรื่องการสอนศาสนาเนี่ยบางทีมัน มันทำให้เกิดความเข้าใจที่ผิดได้ และในเวลาเดียวกันเนี่ยการทดลองนี้ก็ชี้เห็นว่าคนที่เขาไม่มีศาสนาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีคุณธรรมนะก็มี เขามีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อ งั้นที่เราคิดว่าเนี่ยถ้าลูกเราไม่มีศาสนาลูกเราจะไม่มีคุณธรรมนี่อันนี้มันก็ ไม่แน่เสมอไปนะ ไม่มีศาสนาไม่นับถือศาสนาแต่ว่า มีคุณธรรมมีน้ำใจก็ก็มีอยู่นะแล้วก็มีเยอะด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับ เชื่อหรือไม่เชื่อนับถือหรือไม่นับถือศาสนาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราใส่ใจกับการกระทำของเราแค่ไหน ถ้าเราเห็นความสำคัญของการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เอาเปรียบคนอื่น อันนี้นอกจากเรียกว่ามีคุณธรรมแล้วก็ยังเรียกว่ามีศาสนาด้วยนะแต่เป็นศาสนาที่ไม่ได้ เป็นแบบแผนของ คนส่วนใหญ่ อ่ะเราก็เตรียมรับพร อิทิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนายโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ